สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปฏิกิริยาของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ จริงๆแล้วสารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ยจะมีอยู่หลายปฏิกิริยาด้วยกัน แต่ว่าปฏิกิริยา เดี๋ยววันนี้จะสอนแค่ปฏิกิริยาที่สำคัญก็คือเป็นปฏิกิริยาหลักของบทนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นปฏิกิริยาของการทำปฏิกิริยากับหมู่ 7 นะคะซึ่งสารประกอบไฮโดรคาร์บอนอันแรกก็จะแบ่งเป็นแอลเคนใช่ไหมแอลเคนเมื่อมาทำปฏิกิริยากับหมู่ 7 หรือว่าฮาโลเจนนะคะ จะเกิดปฏิกิริยา substitution นะคะ substitution หรือว่าเรียกเป็นภาษาไทยว่าปฏิกิริยาแทนที่หรือสลับที่นั่นเอง วิธีก็ง่ายๆเลย เราจะเห็นสารประกอบแอลเคนก็คือต้องเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดใช่ไหมมาทำปฏิกิริยากับหมู่ 7 นะคะ หมู่ 7 ก็จะอยู่ในรูปของโมเลกุลคู่นะคะ ก็คือจะห้อย 2 อยู่แบบนี้นั่นเอง อาจจะเป็นคลอรีน โบรมีน ไอโอดีนก็ได้นะคะ จากนั้นชื่อก็บอกอยู่ว่าเป็นปฏิกิริยาสลับที่ใช่ไหม ซึ่งโบรมีนห้อย 2 อย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่ามันมีโบรมีนสร้างพันธะกันอยู่ 2 ตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วชื่อมันบอกอยู่ว่าสลับที่ใช่ไหมคะ สลับที่ เพราะฉะนั้นเราจะเอาโบรมีน 1 ตัวเนี่ยไปสลับที่กันนะคะ กับไฮโดรเจนตัวไหนก็ได้ที่อยู่ในโมเลกุลของแอลเคนนี้นะคะสมมติว่าไปสลับตรงนี้นะคะ สลับตัวไหนก็ได้นะสมมติไปสลับตรงนี้ ก็จับ 2 ตัวนี้ จับสลับกันนะคะปึ๊บ จับสลับกันเพราะฉะนั้นที่ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ไฮโดรเจนมันสลับที่กับโบรมีนใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นโบรมีนโผล่เข้ามาตรงนี้ก็จะกลายเป็นโบรมีนนะคะ ส่วนไฮโดรเจนตัวนี้ไปอยู่ไหน ไฮโดรเจนตัวนี้ก็จะเข้าไปเกาะกับโบรมีนตัวนี้ก็คือมันสลับกันใช่ไหม ไฮโดรเจนตัวนี้ก็ต้องเกาะกับโบรมีนตัวนี้นะคะ ก็จะเกิดเป็น HBr ก็เลยทำให้สารละลายนี้มีฤทธิ์เป็นกรดด้วยนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นแดงด้วยนะคะ ก็คือเป็นกรดนะ หรือถ้าเขียนในรูปของสูตรโมเลกุลแบบนี้นะคะ ก็จับสลับที่กันเลย ไฮโดรเจนมี 14 ตัวใช่ไหม คาร์บอนเหมือนเดิม เพราะว่าไม่ได้ไปสลับตรงคาร์บอนนะคะ ไฮโดรเจนมี 14 ตัว จับสลับไป 1 ตัว แสดงว่าไฮโดรเจนต้องออกไป 1 ตัว ไฮโดรเจนก็จะเหลือ 13 ตัวนะคะ แล้วก็ถูกโบรมีนเข้ามาสลับตัวหนึ่งใช่ไหม ก็เป็น Br แล้วโบรมีนอีกตัวหนึ่งก็ไปจับกับโบรมีนตัวที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ ก็เป็น HBr แบบนี้ อันนี้เป็นปฏิกิริยาของแอลเคนหรือว่าเป็นปฏิกิริยาการสลับที่นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าแอลคินกับแอลไคน์ มาทำปฏิกิริยากับหมู่ 7 มันจะไม่เกิดการสลับที่นะคะ เพราะว่ามันมีจุดที่ว่องไวต่อปฏิกิริยาก็คือบริเวณที่ เป็นพันธะคู่กับพันธะ3ของมันนั่นเอง ตัวแอลเคนเนี่ยมันต้องเกิดสลับที่เท่านั้น เพราะว่ามันไม่มีจุดที่ว่องไวต่อปฏิกิริยานะคะ แต่ว่าแอลคีนกับแอลไคน์มันมี มันก็เลยจะเกิดเป็นปฏิกิริยา addition หรือว่าภาษาไทยใช้คำว่าการเพิ่มหรือการเติม add ก็คือเพิ่มเข้าไปใช่ไหมคะ เป็นปฏิกิริยาการเติมนั่นเอง ซึ่งมันจะเกิดที่บริเวณพันธะคู่หรือพันธะ3เอาแอลคีนก่อนเนาะ แอลคีนก็คือจะเกิดที่บริเวณพันธะคู่นะคะ ชื่อก็บอกอยู่ว่าการเติม เติมก็คือไม่ได้สลับใช่ไหม ก็คือเติมเอาเพิ่มเข้าไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาโบรมีน2ตัวเนี้ย ไปเพิ่มเข้าบริเวณ คาร์บอนตัวที่ติดกับพันธะคู่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวอื่นมันเต็ม4แขนแล้วเห็นไหม มันเติมไม่ได้แล้ว ถ้าเติมมันเกินนะคะ ถ้าเติมมาก็เป็น5แขนก็เกินไม่ได้ ต้องเติมบริเวณนี้ถ้าเติมไปคาร์บอนมันก็เป็น5แขนเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่ามันสามารถสลายพันธะคู่ได้นะคะลองเติมลงไป เติม เข้าไปตรงนี้ กับตรงนี้ใช่ไหมเติมเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้ค่ะแขนคาร์บอน1 2 3แล้ว ก็สลายพันธะคู่ให้กลายเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ แบบนี้ คาร์บอนก็จะได้4แขนเห็นไหมคาร์บอนตัวนี้ก็จะเป็น4แขนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ด้วยความที่แอลคีนกับแอลไคน์มันสามารถสลายพันธะได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เกิดปฏิกิริยาการแทนที่ เราก็ไม่มีอะไรหลุดออกมาด้วยใช่ไหม เพราะว่าเติมเข้าไปเลยนะคะ ตัวแอลไคน์ก็เหมือนกันนะคะ ตัวแอลไคน์เนี่ยเป็นพันธะ3นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถเติมได้ถึง4ตัวตอนแรกเราเติมไป2ตัวก่อน ก็จะเหมือนกับแอลคีนใช่ไหม เติมไป2ตัวตรงนี้ ER อันนี้ก็จะเหลือพันธะคู่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคาร์บอนต้องมี4แขนใช่ไหม เติมไป2ตัว คาร์บอนก็ขาดอีก2แขน ก็ใส่เป็นพันธะคู่แบบนี้ ถ้าเติมไป2ตัว มันจะสลายไป1พันธะ เหมือนแอลคีนนั่นแหละ ที่แอลคีนแบบเป็นพันธะคู่ สลายไป1พันธะใช่ไหมคะ เติม2ตัว แอลไคน์เป็นพันธะ3สลาย1พันธะก็เหลือพันธะคู่นะคะ ทีนี้มันยังสามารถสลายได้อีกรอบนึงใช่ไหมคะ มันกลายเป็นแอลคีนแล้ว แอลคีนก็ยังเติมได้อีก2ตัว เพราะฉะนั้นก็เติม Br เข้าไปได้อีก2ตัวนะคะ แล้วมันก็จะสลายอีกพันธะหนึ่ง ก็จะกลายเป็น พันธะเดี่ยวนะคะ ตอนแรกมี Br อันนี้อยู่แล้วเติมเพิ่มเข้าไปอีก 2 ตัวก็จะเป็น 4 ตัว ตัวนี้ก็จะเหลือเป็นพันธะเดี่ยว หรือถ้าเกิดสมมติว่าเขาเขียนเป็น 2 Br 2 อย่างนี้ สมมติเป็น 2 Br 2 แบบนี้หมายความว่าเราเติมเข้าไปทีเดียว 4 ตัวเลยใช่ไหมคะ ถ้าเติมเข้าไป 4 ตัวก็สลายเหลือพันธะเดี่ยวทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็จะกลาย เป็นพันธะเดี่ยวเนาะ Br ก็จะเติมเข้าไป 4 ตัวเลยนะคะ โอเค ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามเพิ่มเติมได้สำหรับปฏิกิริยาของแอลคีนกับแอลไคน์หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆมีเพิ่มเติมก็สามารถถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าสงสัยตรงไหนก็ถามเพิ่มเติมได้นะ อันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย